วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาปักชำกระบองเพชรด่างนะเพื่อน อันนี้คือกระบองเพชรด่างนะครับ กระบองเพชรปกติทั่วไปกระบองเพชรอ่ะ มันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมเพื่อน แต่กระบองเพชรต้นนี้เนี่ยเป็นกระบองเพชรด่างนะครับ ออกเขียวขาวเห็นสังเกตไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือกระบองเพชรด่างนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ นี่ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปักชำลงดินนะครับ เพื่อนๆได้กิ่งมาแล้วเพื่อนสังเกตตรงนี้ครับ ให้เพื่อนปาดตรงนี้นะครับ รากเขาจะออกบริเวณนี้นะครับ คล้ายๆกับแก้วมังกรเลยเพื่อนครับ นี่ครับ เพื่อนเฉียนตรงนี้นะครับ นี่ครับ เฉียนเป็นสามเหลี่ยมนะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับเพื่อน แค่นี้ครับ นะครับ เขาจะออกรากบริเวณนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็ชำลงดินปกติครับเพื่อน นี่ครับง่ายๆครับชำลงดินปกติครับ เหมือนกันครับต้นนี้นะเพื่อน ให้เพื่อนๆปาดเลยนะครับ ปาดเฉียงๆครับ นี่ครับ ปาดเฉียงๆเลยนะครับ นี่ครับเพื่อน ปาดเฉียงแบบนี้ครับ นะครับ ผมปาดออกมาเฉียงๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราชำดินรากเขาจะออกรอบๆนี่ครับ เหมือนกับเราชำแก้วมังกรนะครับ เหมือนกันครับ ติดง่ายครับกระบองเพชร อันนี้เป็นกระบองเพชรด่างนะครับ เพื่อนๆ ออกสีออก ขาวๆเขียวๆครับ เป็นกระบองเพชรด่างนะเพื่อน นี่ครับสวยงามครับ ชำก็ชำง่ายครับเพื่อน คือชำลง ดินแค่นี้แหละครับ เขาติดง่ายอยู่แล้วครับ นี่ครับดูครับ กระบองเพชรด่างนะสีสวยมากครับ สีออกขาวๆ เขียวๆนะครับเพื่อน นี่ครับชำลงดินธรรมดาเพื่อน แล้วเราก็กดแผลให้แน่นนะครับ จะให้เขามีอากาศเข้าตรงนี้เดี๋ยวมันจะเน่านะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วเพื่อน นี่ครับ การชำกระบองเพชรด่างนะครับ ในกระถาง เดี๋ยวรอเขาแตกยอดแตกอะไรมา ยาวๆแล้วก็แยกไปปลูกอีกที่นึงครับ สวยงามครับเพื่อนเนี่ยกระบองเพชรด่างครับ ไม่ค่อยมีนะครับ หายากครับ นานๆก็จะเห็นนะครับว่ามีต้นกระบองเพชรด่างสีเขียวขาวแบบนี้สวยงามครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวหมดนะครับต้นกระบองเพชรแต่ต้นเนี้ย เป็นกระบองเพชรด่างนั่นเองครับเพื่อนชำง่ายครับทำตามวิธีผมนี่รับรองนะครับ ติดแน่นอนครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้ว ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการชำนะครับ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ